สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกชาวสวนทองคลี่ที่เคารพรักทุกท่านนะครับก็กลับมาเจอกันอีกครั้งกับสวนทองคลี่นะครับใน ช่วงเช้าๆนะครับวันนี้นะครับก็วันนี้นะครับจะพามาดูความเปลี่ยนแปลงนะครับของต้น สับปะรดนะครับที่ผมซื้อจุกมานะครับซื้อเป็นลูกมาแล้วครับแล้วก็ปลูกจากจุกนะครับที่เขา ติดมานะครับอันนี้เป็นสับปะรด พันธุ์สายน้ำผึ้งนะครับจากเชียงใหม่นะครับที่เดินทางมานะครับก็น่าจะเป็นลำปางเลยเนาะ <laughs> เพราะว่าจอดซื้อที่ลำปางนะครับสับปะรดลำปางเนาะนะครับพันธุ์สายน้ำผึ้งนะครับที่ซื้อมานะครับดูการเจริญเติบโตของเขานะครับหลังจากที่ ผมเอาหญ้าออกให้เขานะครับน่าจะ สองสาม เดือนแล้วแหละนะครับต้นนี้นะครับก็ ดูนะครับอันนี้ก็ปลูกข้างต้นกล้วยไข่เลยนะครับ กล้วยไข่ก็ยังไม่ออกลูกนะครับรอก่อนนะครับ <coughs> ปีนี้ก็น่าจะออกลูกให้ได้กินนะครับ นี่ฮะดู ความเปลี่ยนแปลงของเขานะครับหลังจากที่เรานะครับ ดูแลเขานะครับทั้งการ ถากดิน แล้วก็ทั้งในส่วนของการ ฉีดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงให้เขานะครับดูครับนี่ฮะ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับมันสามารถที่จะ ดูแลนะครับในเรื่องของพืชหลายๆอย่างหลายๆชนิดนะครับบางต้นผมก็เอาเทรดนะครับตรงโคนเลยนะครับเพื่อที่จะให้เขา ได้ดูดซับเข้าไปนะครับนี่ครับ อันนี้ผมไม่ได้ปลูกแค่ที่เดียวนะครับผมปลูกที่ขอบสระด้วยนะครับแล้วก็มี ตัวใหม่นะครับที่ผมยังไม่ได้ปลูกนะครับเพิ่งเอามาปลูกวันนี้นะครับก็ นี่ครับ ดีกว่านะครับเราเอาไปทิ้งไว้เฉยๆนะครับโดยที่เรา <coughs> เอ่อ ไม่ใช้อะไรเลยนะครับเห็นจุกๆแบบนี้นะครับมันมีค่านะครับมีประโยชน์อะไรหลายๆอย่างนะครับเอามาปลูก เราก็ไว้ได้กินนะครับได้กินไม่พอมันก็แตกหน่อแตกอะไรให้เราได้ขยายพันธุ์ต่อไปนะครับถ้าเราซื้อมาแล้วเราทิ้งนะครับกินแล้วก็ทิ้งหัวเข้าไปนะครับมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะครับเราก็ต้องไปซื้อเขามากินอีกใช่ไหมล่ะครับ ฉะนั้นนะครับเราก็ มาปรับเปลี่ยนนะครับกลยุทธ์การเป็นอยู่ กลยุทธ์การเอ่อกลยุทธ์การทำมาหากินนะครับแบบ นี้แล้วกันนะครับก็คือนะครับมีเม็ดอะไรนะครับเพาะไปเลยนะครับหรือว่าปลูกพวกนี้นะครับเห็นอะไรที่มันมีประโยชน์คิดว่าเออมันน่าจะปลูกได้นะนะครับเพาะไปเหอะนะครับปลูกทิ้งๆไว้นะครับเพราะว่า กว่าเรานะครับจะตาย <laughs> พูดง่ายเนาะกว่าเราจะตายนะครับโอ้กว่าเรากว่าเราจะมีอายุเยอะๆนะครับ สี่ห้า ปีนะครับต้นไม้มันก็เจริญงอกงามนะครับ สี่ห้า ปีมันก็เจริญเติบโตตามเราไปนะครับมันก็จะทำให้นะครับเราก็จะได้ผลผลิตกินนะครับเหมือนมะม่วงนะครับถ้าเราปลูกทิ้งๆไว้นะครับมันก็โตมันก็ให้ลูกเรานะครับฉะนั้นนะครับ เอ่อ <coughs> เห็นต้นไม้อะไรนะครับ ก็นำมาปลูกเลยนะครับ ไม่ต้องต้นไม้ที่มีประโยชน์ต้นไม้ที่มีผลนะครับ เอามาปลูกเลยนะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรนะครับ ไม่ต้องไปอู้นะครับ ปลูกแล้วนานกว่าจะได้กินนะครับ เราเก็บคำว่านานตัวนั้นนะครับ มาใช้กับต้นไม้พวกนี้นะครับ มันไม่ได้นะครับ ขนาดเราเออห้าปีแป๊บเดียวนะครับ แล้วเรามานั่งคิดทีหลังหุ้ย ห้าปีนะครับ ถ้าเราปลูกต้นนั้นนะครับ มันก็คงจะได้กินแล้ว เออใช่นะครับ นี่ฮะ นี่เป็นความคิดของผมนะครับ ที่นำมาบอกมาฝากนะครับ อันนี้มีเพื่อนๆถามเข้ามาว่า เป็นพุทราพันธุ์อะไรนะครับ เป็นพุทราสามรสครับ นี่ครับ ก็ จะมีต้นใหญ่อยู่ทางนู้นอีกต้นหนึ่งนะครับ ก็กำลัง แบบนี้แหละนะครับ กระจายเลยนะครับ ยังไม่ได้ไปถ่ายทำนะครับ พริกนะครับ อันนี้พริกทิ้งๆขว้างๆนะครับ ไม่ได้ดูแลนะครับ นี่ฮะแม่บ้านก็มาเก็บไปเรื่อยนะครับ มันก็ยังออกลูกนะครับ ให้กระจายเลยนะครับ ดูครับเพื่อนๆนะฮะนี่ครับ ยังเยอะนะครับ แม่บ้านเก็บไปเมื่อวานเยอะแยะเลยนะครับ นี่ฮะ เหลืออยู่ไม่กี่ต้นเพราะว่าผมถากออกนะครับ เพราะว่า ผมจะลงพริกตัวใหม่นะครับไปนะครับ ทุเรียนนะครับ ที่แตกยอดแตกใบนะครับ เห็นไหมนะครับ ที่นี่เรายืนยันว่าเราไม่ได้ใช้สารเคมีนะครับ ดูแค่ ในส่วนของ ใบนะครับ ดูใบเอาแล้วกันนะครับ เพราะว่า แมลงกินนะครับ แต่ว่าผมจะใช้ พวกฮอร์โมนสะเดานะครับ ฉีดนะครับ ง่ายดี นะครับ <coughs> ใช้แบบธรรมชาติดูแลธรรมชาตินะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้เอ่อ โคนนะครับ เอ่อเสริมหน้าดินนะครับ ผมก็จะเสริมไปทีละนิดทีละนิดเรื่อยๆนะครับ เพื่อที่จะทำไว้ให้เพื่อนๆนะครับ ได้ศึกษาเรียนรู้นะครับ ทีนี้ ก็มาดูเจ้ามะม่วงนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นพันธุ์อะไรนะครับ เพราะว่าผมซื้อมาหลายพันธุ์นะครับ ซื้อมาแล้วผมก็ปลูกนะครับ ปลูกทิ้งไว้นะครับ อันนี้ก็ได้เวลาเขาออกดอกแล้วนะครับ แต่ไม่รู้จะติดผลให้หรือเปล่านะครับ อยู่ที่ว่าการดูแลของเรานะครับ ว่า จะติดผลให้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆคอยลุ้นกันแล้วกันว่า ตัวนี้มันออกดอกก่อนเขาแล้ว <coughs> มันจะติดผลให้ไหมนะครับ นี่ครับมันก็เริ่มที่จะแทงช่อออกมาแล้วนะครับ นี่ฮะ นี่ครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆนะครับ มันก็สวยงามนะครับ หลายๆต้นนะครับ ก็เริ่มที่จะแทงช่อแทงอะไรออกมานะครับ เพื่อที่จะ สังเคราะห์แสงแล้วก็เพิ่มผลผลิตแล้วก็จะเจริญเติบโตต่อไปนะครับ นี่ก็จะเป็น มะละกอพันธุ์สีเหลืองนะครับ ลูกมันจะออกสีเหลืองๆนะครับ ก็สามต้นนะครับที่ปลูกไว้นะครับนั่นครับ ก็ไม่กี่เดือนเองครับตัวนี้นะฮะก็เดี๋ยวก็คงจะให้ผลผลิตนะครับ ต้นเขาก็ เจริญเติบโตดีเรื่อยๆนะครับ ผมไม่ได้ใช้ในส่วนของ เอ่อเขาเรียกอะไรล่ะ การปลูกให้มันเตี้ยนะครับ มันปลูกได้นะครับ ว่าปลูกยังไงให้มันเตี้ยนะครับ เดี๋ยวผมก็ รอชุดใหม่นะครับ ที่จะมาลงปลูกนะครับ ให้มันเตี้ยนะครับ ว่าผมจะปลูกแบบไหนอะไรยังไงนะครับ ก็รอดูกันต่อไปแล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็มาดูเจ้าพุทราต้นใหญ่นะครับมันก็เริ่มให้ผลผลิตแล้วนะครับแต่ว่า เอ่อ มันยังไม่ดกเท่าไหร่นะครับเพราะว่าผมเพิ่งตัดในส่วนของต้นตะไคร้ออกนะครับที่มันอยู่ใกล้ๆนะครับเพราะว่ามันบังในส่วนของแสงนะครับของอะไร ตอนนี้ก็จะมีพวกแมลงนะครับมาผสมพันธุ์นะครับดอกไม้นะครับเห็นไหมครับนี่ นะครับอุ้ยนะครับนึกว่าจะบินมาตอดนะครับไม่ใช่มีแค่ตัวเดียวนะครับมันก็ มีหลายๆตัวนะครับนี่ครับเขาก็มานะฮะ เขาก็ไม่สนใจผมหรอกนะครับ อันนี้ผมปลูกแบบทิ้งแบบขว้างนะครับข้างๆปกติมันจะเป็นต้นตะไคร้นะครับนี่ตะไคร้เต็มเลยนะครับผมปลูกแบบไม่ดูแล นะครับแต่ว่าพอผมมาฉีดในส่วนของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง นะครับอะไรต่างๆนะครับให้นะครับเห็นไหมครับ มันเริ่มแตกช่อแตกดอกมาเต็มนะครับยอดใหม่ก็ขึ้นมาเต็มเลยนะครับเพื่อนๆก็ <coughs> รอลุ้นแล้วกันนะครับว่าต้นนี้จะดกเหมือนต้นนั้นหรือเปล่านะครับ ก็ผมว่าคิดว่าน่าจะดกนะครับก็ดูนะครับแค่ตรงนี้นะครับนี่ ครับเห็นไหมครับเขาเริ่มที่จะออกลูกมาแล้วนะครับ นี่นะฮะ นี่ครับ เยอะเลยนะครับ นี่ครับพวกเล็กๆออกมาด้วยนะครับนี่ฮะ นี่ครับผม นี่ฮะก็เริ่มเป็นหวัดแล้วแหละนะครับเข้าสู่หน้าหนาวนะฮะ <laughs> เพื่อนๆก็ดูแลสุขภาพกันด้วยแล้วกันนะครับ นี่ครับ เริ่มดกแล้วนะครับในส่วนของจุลินในส่วนของการใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับให้กับต้นไม้ของเรานะครับ ก็ความเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดเลยทีเดียวนะฮะ นี่แหละครับในสวนนะครับพืชทุกชนิดนะครับมันจะได้รับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงทั้งหมดเลยนะครับทั้งกล้วยทั้งอะไรนะครับในสวน ของผมนะครับต้นไม้พวกต้นใหญ่ๆก็จะปลูกแซมไว้ตรงกลางนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดแต่งกิ่งในส่วนของกล้วยนะครับให้มันสวยๆนะครับเห็นไหมนะครับ พวกมะม่วงนะครับมันก็เริ่มแตกช่อนะครับ ไม่นานนะครับเดี๋ยวพวกนี้มันก็จะ เอ่อผลิดอกออกผลให้เรานะครับก็ดูแลเข้าไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะนะครับ นี่ครับปลูกปลูกพืชผสมผสานหลายๆอย่างนะครับมันก็ดีไปอีกแบบนะครับพวกนี้ก็จะเป็น พริกขี้หนูสวนนะครับ ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงทั้งนั้นนะครับไม่ต้องห่วงนะครับ เมื่อวานตัดหญ้าครับเรียบร้อยครับไปหนึ่งต้นนะครับพลาดนะครับ นี่ครับดูความเขียวขจีของเขานะครับ ฉีดพ่นนะครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับมันก็ได้ แบบนี้แหละนะครับเพื่อนๆก็ลองนำไปฉีดดูนะครับถ้าไม่เชื่อนะครับก็ลองทำตามดูแล้วกันนะครับแล้วคุณจะรู้ว่าอู้ มันดีจริง มันใช้ได้จริงๆนายนายจ๋า <laughs> นี่ครับ นี่นะครับเช้าๆกับบรรยากาศเขียวๆ ครับเฮ้ยจุงมานี่ แล้ว มานี่มา เอ้ย <laughs> มาเมื่อไหร่ อ่าตัวอิจฉามาแล้วแพนด้ามาแล้วเฮ้ยอย่าโดดอย่าโดด <laughs> มันหยอกกันนะครับมันรักกันครับให้จุงกับแพนด้านะครับ ดูบรรยากาศสวยๆในสวนทองคลี่ต่อแล้วกันนะครับ นี่ครับพวก มะเขือพวงนะครับ ก็ไม่ได้ตัดทิ้งนะครับ ผมก็ ตัดแต่งกิ่งนะครับ เพื่อที่จะให้เขา แตกยอดมาใหม่นะครับ แล้วก็เริ่มที่จะออกดอกแล้วนะครับ ก็ ฉีดพ่นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเหมือนกันนะครับ ทุกอย่างที่นี่ <laughs> เราใช้แบบนี้นะครับ แบบธรรมชาติเอานะครับ นี่ฮะ ครับผมนะครับ ก็พามาดูความเปลี่ยนแปลงในสวนทองคลี่นะครับ หลังจากที่ ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ฉีดพ่นให้กับเขานะครับ ดูครับ พืชมันก็จะเขียวๆนะครับ เหลืองๆบ้างนะครับ <laughs> เป็นธรรมดานะครับอ่ะ นะครับ ก็ ลากันไปก่อนแล้วกันนะครับ กับคลิปนี้นะครับ สวัสดี ครับกระผม